สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อืม เมื่อวานนะคะ ได้แต่ นี่นะทุกคน อืม ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ ดูให้ดีนะ ได้ไหม โอ้ยแม่จ๋า ว่าไงป้าป๋า
นี่สิบเนี่ย
ฮะ อะไร ทำไม
ตัวสี่
ฮะ
ตัวสี่
อืม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
จัดไปครับ
ไปตามใบทุกคน
ไปไหนพี่
สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้า เอา จังใดล่ะ ชอบสีไหนไปสีนั้นแค่นั้นเองนะทุกคนไม่มีอะไรมากมายค่ะ ชอบตาม ไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อืม แล้วก่อนนะ อ่า ครบไหมครบไหม อ๋อ นี่มีนี่คน อันนี้ไหนนี่ไหนนี่ไหน มีหนึ่งห้าทุกคน นี่นะครับ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า สามสองสามหกสามเก้านะคะทุกคนประมาณนี้แหละสำหรับ อ่า สองลาวกับ หนึ่งหน่อยนั่นเองนะฮะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสามสองสามหกสามเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะ ไปศูนย์สี่สามก็ได้นะคะทุกคน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดา อาจารย์เดานะทุกคนประมาณนี้เลยค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อ นะคะนะคะ ประมาณนี้เด้อเด้อเด้อค่ะเด้อ อืม เน้นเลยนะคะ นี่คือเน้นเลยนะคะ แดงเขียว แดงดำ แดงดำ ชอบในตาราง ชอบนอกตารางก็ว่ากันไปนะคะทุกคน เอ้ยประมาณนี้นะ ขอให้โชคดีเด้อ